สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาส้มสองป้าเม้า สบายดีตอนเช้า ยามเช้าพ้นลิ้นอีกแล้วเมื่อคืนนี้ตื่นมากอะ สีเสะมืดมืด ครึมครึม
สบายดีพี่น้อง เอาคืนอีกแล้ว
อยากจะหมู
เอาคืนก่อน
นะ
เอออะไรสบายดีน้องสี่แหละ วางบ่วงกันลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุง
เอิ้นป้าลุงกินข้าวลูกล่ะ
สบายดีใช่ไหม
ป่าลุงกินข้าวแน่
นางบอสทุซะลูก ทุสบายดีซะลูก โอ้ยหลานชายป้าคือเป็นนั่นน่ะนะ
อืม บอกให้หมูสบายดีตัวเองบ่สบาย
เออเขินปะสิให้เอื้อยสบายดีเจ้าของผัดบ่สบายบ้าน เอ้าเขินปะนั่นเต กินข้าวกับหยังลูก
จุ๊บ
โจ๊ก กับแกงหน่อไม้ น้องบอส อ่ะ
ลุก
กินอยู่ดีๆผัดเขินสไตล์นั่นบ่นะ
ลุกลุก ลุก
น้องบูมป้อนข้าวน้องตื่นมา เปิดห้านดูแลน้อง เฮ้ยน้องชายผมยาวอีกเลยให้ป้าป้าพาไปตัดผมเด้อ น้องบอสนะ
กู
เขินเขินจี้อันจี้นี่
หงายหลังเด้อ
หงายหลังได้ลูกตกได้ตกเตียงได้เขินน่ะ ที่พาบึงพาบึงผสมเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไป ชมมีอย่างอีกชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้า กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมใหม่ก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ เบิ่งวิถีชีวิตเบิ่งนี่ละป้าเม้านี่ละเนาะว่าสิเป็นอย่างใด ว่าสิเป็นอย่างใดว่าสิพาเบิ่งหยังแหน่พาชมหยังแหน่วิถีชีวิตประจำมื้อประจำวัน <laughs> โอ้ยเอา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 กระดาษเช็ดลูกเอากระดาษเช็ด สบายด
สบายดีพ่อพี่น้อง
ี
เมื่อนี้ก็มาหามาเล่นน้ำป้าเม้า ว่าสิไปเวียกนักเลยมาแหว่
สบายดียามสาวๆหลังจากที่ขึ้นมาแต่จังหันเนาะมาแว มาแวะหาน้องบูม เบิ่งหลานสาวแล้วก็สิมา มาเฮือน มาเฮือนแล้วก็ สิ เว้าข่าวดีสู่ฟังเนาะ พอที่ก็ได้ขายข่าวเนาะ
<laughs>
มื้อนี้ข่าวดีได้ขายข้าว ข้าวสารเศร้ากิโลป้าเมาได้
อ๋อ
ได้ตักแบ่งออกมาถุงละ ถุงละสิบกิโล ขอขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยเนาะเอื้อยทั้งฝั่งไทย เอื้อยใจดีทางฝั่งไทยเป็นอุดหนุนซื้อข้าวสาร กิโลละสามสิบบาทเป็นเงินบาทเนาะ กิโลละสามสิบบาทที่ป้าเมาปล่อยคลิปออกไป แต่เอื้อยเพิ่นก็อุดหนุนซื้อ เศร้ากิโล จักสิเป็นของไผและสิโชคดีก็ติดตามเบิ่งตามคลิปเนาะรายละเอียด แต่ว่าคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อ แล้วก็มีหลายรายการอยู่เด้อพี่น้อง มีสองรายการบ่แม่นหลายดอกแต่ว่ามันสิแจกจ่ายให้หลายคนติดตามเบิ่งเนาะตามคลิป
แม่น
แต่ว่าคลิปนี้พิเศษพิเศษก็คือดีใจได้ขายข้าวสาร
<laughs>
มันมันได้พี่น้อง มันมันนี่เศร้ากิโลมื้อนี้ เศร้าเอาเศร้าเอาเพิ่นว่า
อืม
เป็นมงคลได้เนาะภาษาลาวก็ ยี่สิบบาท ยี่เออวันยี่สิบกิโลยี่สิบกิโล
มื้อนี้ป้าเม้ามันแต่เช้าเนาะ
หรือว่า เศร้ากิโล มันแต่เช้าได้ขายข้าวสาร ขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่อุดหนุนซื้อข้าวสาร
แม่น
ขอให้บุญค้ำนำสู่
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำรวยเงินทอง
ขอ แม่นขอให้ร่ำให้รวยให้เจริญ รุ่งเรืองมีความสุขกายสุขใจเด้อเด้อ แล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านใดเนาะเพิ่นอยากจะอุดหนุนป้าเมาก็ มาแห่งดีแล้วเนาะคันมีผู้
<laughs> โดย
คันเพิ่นอุดหนุน
<laughs>
จากหน่อยไปหาหลายเนาะจากหนึ่งกิโลขึ้นไปเนาะหนึ่งกิโลขึ้นไปผู้ใดอยากอุดหนุน หน่อยหลายบ่ว่ากันเนาะป้าเมาก็สิ เก็บเก็บโฮมเอาเนาะหน่อยไปหาหลายหั่นแหละ บ่ว่ากันตามความสะดวกเนาะเพิ่นอยากซอย ซอยแล้วแล้วก็ป้าเมาก็สิเบิ่ง เบิ่งไป มันสิเป็นของสองขั้นตอนหนึ่งมาแล้วอุดหนุนซื้อป้าเมานี่ล่ะ สองมาแล้วมันสิเอาไปให้คนผู้ขาดเคิน
แม่น
ผู้บ่มีว่าซั่นซะผู้ชื่อเขากิน อ่าบ่ได้ บ่ได้มีเขาว่าซั่นซะเนาะซื้อ
แม่น
ผู้ขาดเคินหน่อยผู้ขาดเคินหลาย ก็ ดีใจหลายป้าเมาก็โอ้ได้ขายอัน มือแรกแหกมาน ก็ให้เฮงเฮงเนาะให้เฮงเฮงให้ได้ขาย ให้ได้ขายต่อไปอีกก็สาธุให้มีผู้ใหญ่มาซื้อซอยเนาะ สิได้เป็นกอบเป็นกำนะ สิได้โฮม นี่ก็สิบ เช้าโลเป็นเงินเท่าไหร่บ่ที่
หกร้อยบ่ หกร้อยบาท
<laughs> หกร้อยบาท ถุงหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถุงหนึ่งก็สามร้อยสามร้อยเนาะถุงละสิบกิโลติดน้ำหนักเรียบห้อยเนาะ นักนักสิบกิโลก็ได้ ได้ได้ได้ลายมือได้นี่
ใส่ครอบครัวหน่อยกันหลายมื้อ
แม่นได้ลายมือ ได้ลายมือเติบ ทงละสิบโลนี่
นี่ข้าวเหนียวบ่ประมาณ
ข้าวเหนียวฮักกะซีมามือก่อนนี้
อืม อืม
ป้าเมาก็สิทยอยสีเนาะสีมาหาสอบมา หากระสอบเอาเปลือกเอาไปสี แล้วก็คันมีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อก็สิทยอยออกไปผู้ใดขาด ก็หลายครอบครัวได้อันที่ขาดนะบ่ได้ บ่แม่นว่าสิน้อยได้หลายครอบครัว แต่คนเฮาก็ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองเนาะก็ทำงานซื้อกินนั่นแหละ
แม่น
คันมีผู้ใหญ่ ให้เขาก็คือสิดีใจนั่นแหละเนาะพอบรรเทาไปหั้นนะ พอช่วงนี้มันก็หน้าฝน หน้าฝน อัน คันคันเบิดงานดำนาแล้วก็สิยากเติบเนาะ
แม่น
ส่วนดำนานี่ก็สิรับจ้างลูกกะดำนาเนาะพอบรรเทาไป บัดเบิดงานแล้วก็ มีแต่ขี้ซี่แล้วบ่ เฮ็ดจิหล่อและบาทนี่พี่น้องเอ้ยขุดจิหล่อขายได้บาทนี่นะ
แม่น
แล้วก็หาเฮ็ดเนาะคัน
แม่น
คันหนาเฮ็ดออก
นะช่วงนี้ก็ เป็นหนาฝนกับจิโร่กับเพชร กิซี่หา
แม่ ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อว่า มีมีมีหยังแหน่นะอันนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางเอื้อยอีกเทื่อนึง ขอให้เฮงเฮงเด้อเฮงเฮง เฮงเฮงให้ต่อเอาอันผู้ใหญ่ใจดีมา มาซื้อซอยป้าเมาอีกแน่เนาะดีใจหลาย กาแฟค่ะ หลังจากที่ได้ขายข้าวสารแล้วก็จะมาหวานต่อนะ ต้องใช้สายหูสายตาซะหน่อย <laughs> มาที่
ตา เอาที่ก็อยากเห็นกันนั่นเองเนาะหอยเนาะ
ทำไมทำไมแก้มเธอเป็นอย่างนั้นเพิ่นว่าเพิ่นหิวนอนเมื่อคืน
นอนหน่อยเมื่อคืนนี่ไปหา
ไปทำอะไร
ไปหาเห็ด
เดี๋ยวจะเอามาโชว์
ขอบคุณครับ
นั่งรอเด้อตื่นมาแล้วเห็นพี่น้องตื่นมาแล้วเห็นเห็นของดีเดี๋ยวสิเอามามาให้เบิ่งว่าอีหยังของดี มีสิของดี
อยากเบิ่งอยากส้มเด้อพ่อพี่น้องเด้อวันของดีประมา
ของดีป้าเมาก็มีสิ
บางที่ก็อยากฮู้กันอยากลุ้นอยู่
อยากเบิ่งบ่
มาเด้อโดย มาเด้อพี่น้องจิบกาแฟยามเช้าๆกันเด้อ
ตื่นมาแล้วเห็นของดี นี่ เธอมาแอบทำอะไร นี่พี่น้องอีหยังของดี
เอากับข้าวมาฝาก
มึกป้าเมาตื่นมาประเห็นอยู่ในโต๊ะ นี่ แทนแทนแทน
เฮ็ดปวก
บางทีได้เห็ดปวกมาฝาก นี่ของดีพี่น้อง อาหาร
นี่หมากกระดอกนี่
อาหารตามฤดูกาล
สวยงามมาก
เออโอ้ยสุบุชิบิเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อบางทีเพิ่นว่าเพิ่นนอนดึกเพิ่นไปเก็บเห็ดเมื่อคืน
เก็บกะแบ่งสองสามเฮือนให้เขาย้ายย้ายน้ำแน่ให้ไม่
นี่ ให้ไผแน่
ให้ไม่ใหญ่แน่นะ ก็ออกเมื่อหน้าแน่
เอ้าเฮีย
แล้วก็มาฝากป้าเมาน้ำ
อ้าโธ่ปันนาตีสัมโพจึงเด็กจึงเดิน
แม่น
สัมโพจึงเด็กเพิ่นได้แบ่งลายบอนดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกบัวใหญ่
เมื่อคืนนี่สิแม่นยังจูม
ยังจูม
ตื่นมาบาน ตื่นมาหลุดบาน อันนี้นะ เพิ่นไปเก็บเห็ดตอนกลางคืนผู้เดียวเพิ่น ตื่นมาก็เห็น โอ้ว่ะได้เนาะ ได้พอแกงแล้วนี่เนาะสำหรับป้าเมาบ่หลายคน
อยู่เฮือนกันเขาว่าตื่นมาแล้วอ้าวเฮ็ดมาแต่ไสอยู่บ้านให้แม่ใหญ่อยู่บ้านก็ได้ เฮ็ดมาแต่ไสว่าซั่น <laughs> บ่ฮู้ไผเอาไว้เบิดแล้วครับ
กินเบิดยัง โอ้โห แซ่บข้างนอกกาแฟนี่เนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บซะบ่อยู่วันนี้พ่อพี่น้อง
หวานหวานอีกแล้วหวานอีกแล้วค่ะ นั่น <laughs> เป็นขี้ผึ้งลนไฟอีกแล้วโอ้ยป้าเมาก็เห็ดไป เห็ดหยอกบ่ที่ <laughs> เมื่อนี้ได้ขายข้าวสารแห่งหยอกดูแล้ว ให้ได้ขายอีกเด้อ
พ่อพี่น้องจะว่าถ้าได้ขายลายคนนี้จะว่าได้หอมแก้มบ่ที่หูจัง
โว้ย
บ่ที่ก็แซ่บบ่ๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่คิดอยากจะหอมฉันบ้างเลยเหรอเนี่ย <laughs> บ่ที่แห่งคืดแล้วข่อยว่า
อยากหอมอยู่บ่เมาให้หอมให้พี่น้อง
<laughs> โอ้ย เอาให้จับ ให้จับมือ
ได้จับมือก็พอใจพี่น้อง ดีใจแล้ว
<laughs> กำลังใจหาเฮ็ดมาให้
ขอบคุณครับ
ดีใจเนาะที่ ได้ขายข้าวสาร ส่งมาก็ได้อาหารได้เฮ็ดปวกประจำปีมากิน มันเป็นส่วงส่วงเด้อเฮ็ดเนาะ
แม่น
สิเอิ้นเฮ็ดปวกหยังเฮ็ดปวกปีหกแล้วก็เฮ็ดปวกหยังก็
เอา
ขาวดอเฮ็ดปวกจิกหยังไปสินะเฮ็ดปวกน้ำแกงผู้เฒ่าเพิ่นสิพาเว้าดอก
แม่ ช่วงนี้น่าจะเป็นเห็ดปวกน้ำแกง
แม่นแม่นติ แม่นอยู่เด้เนาะ
ฝนตกเด้อช่วงนี้
เพราะแม่นเฮ็ดปวกน้ำแข็งลมเฮ็ดปวกจริงนี่ตอนเฮ็ดปวกเขาดอ ก็มีแต่ว่าช่วงเขาใกล้สิสุกเนาะ
<laughs> แม่น
เฮ็ดปวกเขาดอตามตามฤดูกาลพี่น้องเฮ็ดปวกก็บ่แม่นว่าสิปวกอย่างเดียวได้เด้เนี่ยปวกตามฤดูกาลตามเดือนนะ
มีปวกใหญ่ปวกน้อย
แม่นดอกมันก็สีสีดำสีขาว แบบ
ถ้าเฮ็ดปวกปีมันสิดอกใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ใหญ่กว่าหมู่สุดเลย
บากใหญ่ แม่ เฮ็ดปวกเขาดอน้อยๆ
มันก็ ไล่เลี่ยงกันไป
เออเฮ็ดปวกจิก กับเฮ็ดปวกเขาดอมันอันเดียวกันบ่
บ่
คนคนละปวก
แต่ปวกจิกสิดอกน้อยๆ
แม่นดอกน้อยๆจะขี้ข้านเก็บน้อยๆตัวนี้ แต่ว่ามันหอมเนาะ
อ๋อแต่บ่ที่ห้องเฮ็ดปวกตะปูหมวกตะปูตอกซังว่าพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดปวกตะปู ข่าวดีนี่ยังมีอีกได้พี่น้องเอ้ยยังมีอีกได้เอื้อยเอื้อยใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นสิจัดให้พวกเฮาเนาะติดตามชมตามคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมีหยังแหน่
<laughs> โดย
เอาคลิปนี้ป้าเมากะสิขอจบไว้สำนี้ก่อน ขออวยไส้ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านไทย กระทานผู้ใหญ่ใจบุญที่ซอยเหลือเฮาตลอดมา ก็ขอให้บุญคำนำสู่เพื่อสุขุสุขคนพร้อมทั้ง เอฟ ซี ผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ ก็ให้โชค ให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงสบายดี